มาที่นี่ไหม เพราะว่าเมื่อกี้ก่อนจะเปิดบ้านนะ เห็นมาอยู่สองหรือสามตัวเนี่ยค่ะ เราก็จะมาลุ้นกัน มาดูกันว่าเหมียวจะมาอีกไหมนะคะ เขาต้องมาผ่านตรงนี้แน่ๆ เลย เดี๋ยวเรามารับชมไปด้วยกันค่ะ เหมียวจะมาทำไมเอ่ย ที่นี่คือในครัว เหมียวอาจจะมาหาดูว่ามีปลาหรือว่ามีอะไรให้เขากินไหม ขออนุญาตปิดการแจ้งเตือนนะคะ เราก็จะมาดูบรรยากาศยามค่ำคืนด้วยกันค่ะ มีเหมียวมาอีกไหมเอ่ย เปิดบ้านสะสมกิโลเมตรด้วยจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ยินดีรับกำลังใจจากเพื่อนๆ ชาวทูบทุกคน ที่เข้ามาส่งกำลังใจให้ Subscribe กดไลค์กดใจ ขอบคุณทุกข้อความ ขอบคุณทุกสติกเกอร์ ขอบคุณทุกการมีกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน ขอบคุณมิตรภาพ friendship ขอบคุณที่มาเกื้อหนุน มา support ขอบคุณที่มาเติมกำลังใจให้กับ Chanisara channel ไม่ทิ้งกัน ถ้าไม่สะดวกก็แวะมาเติมกำลังใจให้กันสักนิด แต่ถ้าเพื่อนเหนื่อยเมื่อยล้าจากการทำงาน หรือว่าโลกโซเชียลมีเดียอยากมานอนพักที่นี่ อยากมาอยู่เติมกำลังใจให้กับ Chanisara channel ซาร่าก็ยินดีรับกำลังใจจากเพื่อนๆ ค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะ ชนิสราเอามาตั้งไว้โซนข้างนอกนะคะ อาจจะไม่ได้ยินเสียงชนิสราเนาะ ชนิสราอยู่ข้างในห้องรับแขกฝั่งโน้นค่ะ เพราะว่ายุงมันเยอะ ก็เอามือถือขอมาตั้งไว้ให้เพื่อนๆ ได้ชมบรรยากาศข้างนอกเป็นระเบียงตรงครัวนะคะ ว่าเมื่อกี้เห็นเหมียวกระโดดเข้ามาเนาะค่ะ ชนิสราก็เลยเผื่อเหมียวน่ารักน่ารักจะเข้ามาอีก มีหลายตัวด้วยนะคะ เข้ามาทางในครัวเนาะ จะเป็นครัวเปิดโล่งนะคะ ค่ะ พื้นที่อยู่ตามชนบทอยู่นะคะ ตอนนี้ชนิสรายังไม่ได้ไปสู่เมืองหลวง city Bangkok นะคะ ยังอยู่ที่ชนบทอยู่ค่ะ ขอบคุณที่แวะเข้ามาเติมกำลังใจให้เด้อ Hello my friend. I'm from Thailand. คุณรับชมจากที่ไหนเนาะ Welcome Live Room Chanisara channel มิตรภาพ friendship ยินดีทักทาย ยินดีรับกำลังใจ support Subscribe กดไลค์กดใจค่ะ Danke sehr ค่ะ Thank you so much. ขอบคุณมากมายค่ะ ขอบคุณค่ะ จะอ่านชื่อเพื่อนก่อนนะแป๊บนึง นี่ทำไมต้องเอาหัวติดกัน เหยียบหอยทากแล้ว นี้แหละไม่อยากออกมาฝนตกหยุดใหม่ๆ ด้วยค่ะ มีพวกหอยทาก มีพวกแมลงอะไร เผื่อเราเหยียบเข้าไปอย่างเงี้ย เหยียบไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย ไม่ทันได้มองกับพื้นนะคะ คุณ บาเวนนี่ บาเวนนี่ ชื่อของคุณเนาะ The guy. Yeah, โอเค Danke. ถ้าคุณมาดีชนิสลาก็รับกำลังใจที่ดี แต่ถ้าคุณมาเพื่อไม่ได้สร้างสรรค์ชนิสลาก็เราคงจะได้เจอกันแค่ครั้งเดียวนะคะ แต่ถ้าคุณมาส่งกำลังใจชนิสลาก็ยินดีรับกำลังใจจากคุณค่ะ เพราะว่าชนิสลาก็เป็นคนรักดีนะคะ ไม่รักชั่วค่ะ ถ้าใครมอบอะไรเปื้อนๆดำๆมาให้ก็ไม่อยากรับนะคะ ขอบคุณที่คุณหยิบยื่นมาให้เป็นมิตรภาพที่ดีงามค่ะ ขอบคุณเด้อ ที่มาเติมกำลังใจให้กับบ้าน Chanisara channel ซาร่า เจ้าของบ้าน อาจจะไม่สะดวกในการ <laughs> ออกอากาศ ใบหน้าใบตานะคะ ขอบคุณกำลังใจที่มอบให้กันค่ะ ชนิสลาอ่านโปรไฟล์คุณผิดขออภัยนะ ถ้าออกเสียงไม่ถูกเนาะ BRUCE WAYNE THEGREY. Yeah. Where are you from? ไลฟ์อยู่ที่ไทยแลนด์เด้อ ยินดีรับกำลังใจค่ะ ขอบคุณที่แวะเข้ามาทักทายเป็น user แรก ขอบคุณกำลังใจ